สวัสดีครับ ไปเบิ้ง ยายครับ ยายเห็นหยัง เดี๋ยว ผมสิพาไปเบิ้งครับ ยายเฮ็ดหยังอยู่ทั้งพุ่นครับ ตามมาเลยครับ เบื้องต้นโกโก้น้อยครับ ติดลูกแล้วครับต้นน้อยๆ ติดลูกกันน้อยน้อยๆครับ ต้นน้อย ลูกกันน้อย อันนี้ก็ต้น สมโอครับ สมโอปลูก เป็นสมโอไม้นะครับกำลัง กำลังเริ่มมีหน่วย นี่ก็มีอยู่ สองสามหน่วยครับต้นนี้ มีอยู่สองสามหน่วย นี่เป็นต้นโกโก้ครับเป็นอุ้มบะทันในแตงจริงครับ หนาโพดครับ นี่ก็ต้นสมโอ ทั้งนี้ต้นโกโก้ครับกำลัง สุกก็มีครับ เป็นหน่วยขึ้นไปตลอดเลยครับ ข้างบนครับเพราะข้างบนครับ ข้างบนก็พอข้างบน อยู่ต่ำๆก็มีครับ นี่แหละครับเบิ่งเบิ่งเขาติดโรคแบบนี้เลยครับ เบิ่งข้างเทิงครับ พอครับเห็นบ่ครับ ข้างนี้ก็มีครับ ด้านนี้ก็มี โอ้นี่อัน สมโอเป็นฟักทองครับ ฟักทอง ฟักทองเป็นเชียมานี่ ฟักทองครับฟักทอง เท้าขึ้นทั้งใดมาว่าโอ้ทั้งผุนครับ มาแต่ผุน มาแต่ผุนขึ้นมานี่ เป็นหน่วยอยู่นี่ อันนี้ก็โกโก้ครับ ติดลูกเต็มเลยครับ นี่ก็เป็นปลางาครับ เต็มเลยครับ สิมีตัวตัวบุ้งนะครับอยู่ในนี่ตัวเขียวๆด้วยครับเด้อ อันนี้ก็เป็นเผือกครับเบ้ยครับเบิ่งเบิ่งงามหลาย ใบบักน้อย นี่ก็มีต้นโกโก้ครับ อันนี้ก็สมโอพันธุ์ขาวใหญ่ครับปลูกไม้ ปลูกปลูกไม้ครับปลูกไม้ นำไปเบิ่งย้ายครับ ย้ายสองคนนั่นแหละครับ พากันเฮ็ดหยัง เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง อันนั้นก็ต้นทุเรียนน้อยๆครับ นั่นครับต้น ปลูกไม้ครับปลูกไม้ อืม ย้ายตึกเบ็ดครับ อืม ย้ายได้บ่ย้าย อ่า <laughs> ฮะ บ่ บ่แม่นเบ็ดกล้อง
โอ้กล้องมาถ่ายติ
ครับ
ถ่ายอย่างเนาะบันเนาะ
ไทยป่า
ถ่ายปลาไปถ่ายติขนาด
ย้ายตึกเบ็ดครับ
ครับ
ที่แหละครับหาอยู่หากิน
มาหาก็ไม่ได้กินได้
ครับ
ละ
ถึงป่าย้ายคนเด้อครับพี่น้องไอ้
บ่ได้ไม่ได้ก็บ่ลงมาเนาะ
นี่ครับ สี่ตัวตียาย
ครับ
ได้สี่ตัวครับยายได้สี่ตัวเลย อ่า
เอาไม้เอาไม้ ไม้ฟันฟันเอาห้างไว้เพราะมันมุมขี้ดินนะ
นี่ครับ
เสียนดินละกินน่ะ
แล้วตึกเบ็ดครับ เรานั่งตึกอยู่นี่แหละ
เออเอาไม้ห้างห้างไว้ตัดไม้ เอาขึ้นข้างไว้บัดนี้น่ะ มันในวัน คนมาเนาะ หมดแล้วก็เที่ยวไปเที่ยวมาโอ้
ครับ
ยตายไม่คิดเลยท่านั้นบัดนะว่า
เออ
บ่เอาเด้อสนุกนะ
มัน คนบ่คือกันยาย
แม่
ครับ
อันคนมาตึกเบ็ดเด้อ
แม่น
ตึกเบ็ดนี่คันนั่งน่ะบ่มีทางเลยจะได้เบิ่งหยังอ่ะ เอา เอาแต่หมากอันนั้นละน่ะหมากอันนั้นเก็บเอาอยู่หั่นน่ะ
ครับแม่นมันบ่เป็นหยัง
หมากอันนั้นเก็บอยู่หั่นน่ะ
ครับ น้ำแดงเนาะยายเนาะแดงจึงครึ่งเนาะ
อันนี้มันใส่ไหม
เตี้ยตะกี้แดงก็นี่เตี้ย อ๋อ
อะไรลงมาเลยใกล้ๆ
เออทายลงอ่ะเตี้ย เพิ่นเปิดน้ำอยู่บ่ยาย เปิดอุโมงค์เตี้ย อืม โอ้อันนี้บอกทั่วปีแล้วนะ อืม อันนี้ทั่วปีครับ เคยเนี่ยจะปลูกไว้นาเนาะยาย อืม โอ้ ที่แรกว่ามันฝนที่บ่มีเนาะ ช่วงแรกนะ เออ แบบนี้ได้ยินน้ำตนผู้ว่ากับยายดิดโอ้ยยายปีนี้ว่าสิบ่มีน้ำตนผู้สำหรับ <laughs>
ไปบ้านแล้วกันออกพรรษาด้วยวันอีกรอบสองอ่ะ
เตี้ย
ผักน้ำอยู่
โอ้ ที่แรกบ่เกิดติยาย อ๋อ
บ้านก็แดกกันเบียดเก็บออกไม่เข้าไปบ้านเนาะ
อ๋อ
มีบ่ขืนเขาแล้ว
อืม
วันเขาพรรษา
บอกเลย
วันเขาสุกมือด้วย
อ่า
ขอพรรษาพอดี
<laughs> อืม
เอ้ยฮ้อน
ครับ หน่วยใหญ่แท้
อือใหญ่จ้าบ่อือใหญ่
ได้บักอือใหญ่
<laughs> มันได้จากโลวะเนี่ย ว่าเป็นสิบพุ่นบ่ เนาะหนักหลาย โอ้ยแบกว่าอือใหญ่คน
ปาดพี่น้องเอ้ย
คนละเครื่องกัน
มาเบิ่งมานำเบิ่งยายได้บักอือใหญ่พอดี กว่ายายผู้เพิ่นปลูกอ่ะ
เนี่ยเนี่ยนิดนึง
ยายปลูก เฮากิน <laughs> หัว ยายเก็บยอดบักอือพอครับ
เก็บยอดบักอือไป ลวก
<laughs> อืม อืม
แต่เก่าปลูกหนานี่บ่ได้กินดิอันนี้มันเป็นอย่างบุ
อืม อืม
จังหวะจังใดบุน่ะ
อันอยู่นี่ปลูกจากคุ้มนะยาย
ปลูกคุมเดียวอยู่หั่นเด้
อันนี้ก็แม่นแต่อันเดียวกันบ่
เออมันมาจังหั่นน่ะ
เสร็จละกล่อง ใช่ใช่กล่องคืออยู่ใช่
นี่
จังว่าในกล่อง
บ่เป็นห้วย
โอ้ เห็นแล้ว เบิ่งยากยากพี่น้องเลยในกล่องก็ได้ ฟักทองครับ ฟักทอง นี่ยังบ่ทันแก่ปานใด อันย้ายแบกไปหันแก่แล้วนะ บ่เป็นสิบโลพุ่นเลยครับ ยอดก็เอา ไปลวกกินได้ครับกินดิบก็ดีนะครับ กินกับตำส้มบักกอครับ
ผู้ใดไปบวชอ่ะ โอ้บวชแต่เหิง โอ้
ปาดพี่น้องเอ้ยมาเห็นไว้พี่ อยู่ตรงเทิงพี่ครับ เห็น